สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับช่องภูผาชัยชาแนลนะครับ ก็ มีอุบัติเหตุนะครับนะ ตรงเส้นไปห้วยน้ำเที่ยงนะครับรถหลบเสียหลักนู่นนะครับนะ FC นู่นครับนะรถหลบเสียหลักแล้วก็มี หลบรถอีกคันหนึ่งนะครับ เป็นรถเก๋งสีขาวนะนี่ต้นดูหักเลยนะครับต้นดูหัก คนละครึ่งเลย อันนี้เป็นรากต้นดูนะครับอันนี้เป็นลำต้นนะครับหักครึ่งเลย นะครับ มีมา3คนนะผู้บาดเจ็บเป็นหญิง2นะครับนะส่วนคนขับเป็นโซเฟอร์คิ้วแตกนะครับ นะคือผมก็เลยได้ประสานกับทางกู้ภัยให้เรียบร้อยกับทางเจ้าหน้าที่นะครับ ก็มาถึงแล้วกับ พ่อผู้ใหญ่เหมาผู้ใหญ่เทิดนะครับ ท่านก็มาดูแลด้วยในจุดนี้ด้วยนะครับ
คนครับคนครับยังสบายอยู่ให้อยู่อยู่ดีมีแห้งอยู่ เออเอาไป โอ้ยมันบ่จอดแล้วมัน
จริงๆอะข้างหน้าต้องจอดเบิ้งเฮาดิเนาะเบิ้งเป็นไง
ยางหนาตาสร้างเนาะลงมากันสิจะมา
เนี่ย
ตับจักบาทคนละ
ไปเราไปเลย
โอ้ย ข้าผู้ขานี่ห้อยบ่ได้จงแล้ว เออ
โอ้สิหลบให้ปานนี้ก็ยังนั่นอยู่
บ่เหลือค่าคอซีดเลยวันออกไป ก็สั้นก็ใส่กันรถเต็มๆรถนะ
ครับ
กิ่งใส่กันรถนะ ตายกระยาเราประกันบนโทษใจเนาะ
นะครับ
โอ้ย
อันนี้ทาง
น้ำใจก็ไหวแล้ว
นะครับ ทางผู้ใหญ่เหมาผู้ใหญ่เทิดท่านก็มาดูด้วยนะครับ
โอ้ย
แล้วก็มี
สั้นรถเป็นผู้เดียว
หัวหน้ามาด้วยนะครับท่านก็ติดงาน
เอาใครอยู่ดอกอยู่ดีมีแห้งบ่เจ็บ
โทรศัพท์อยู่กับตัวอยู่บ่
ครับ
โทรศัพท์อยู่ไหน
โทรศัพท์ผมอยู่กับแม่ครับ
เอ้าเรายังติดต่อเราไปโทรหาติดต่อได้อยู่บ่ล่ะ
เดี๋ยวแม่มา
แม่ไปอนามัยแล้วบ่
บอกเดี๋ยวแม่มา
แม่มาแต่บ้าน
ก็ออกจากบ้านว่าจะไปนู่นไปบ้านห้วยน้ำเที่ยง มาถึงผมไม่หลบไว้ ถ้าผมขับเร็วผมไม่ใช่ว่าเลยมา 60 40 ดิ
ทางกู้ภัยนะครับ โอ้เพิ่นลงตำแหน่งเอียงนี่พอดีเลยเนาะ ลายลงนะครับ
เรื่องมาทาง
โอ้ต้นดูแบบหักครึ่งอะ
โอ้เสียงห้อยเบรกมาแต่พุ่น
ป๊าดโห
เสียงเบรก
ครับ
เรื่องการหอยเบรกมา
โอ้เพิ่นเบรกมาแต่พูนเลยนะ
พูดมันก็ โยคะพุ่น
โอ้โอ้ไก่เติบอยู่นั่นนะ
เสียงเบรกโดนเบรกเสียงเบรกตั้ง
โอ้ นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับ เพราะว่า ผมก็เพิ่งจะได้ยินเขานะครับ พอดี ได้ยินว่ามีอุบัติเหตุนะครับ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับนาลุง ก็เลยออกมาดูครับว่าเป็น FC หรือเปล่า หรือว่าเป็น เพื่อนบ้านนะครับ ที่เราพอช่วยเหลือได้ นะ ก็เป็น พี่เขาก็มาจากคำเจริญ นะครับ มาจากคำเจริญแล้วก็เกิดอุบัติเหตุ ลบหลีกเลี่ยงกัน นะครับ โซเฟอร์ตัดสินใจหักหลบเลยนะครับ หักหลบก็ทำให้รถเสียหลัก นะครับ ก็มี ผู้ใหญ่เหมาผู้ใหญ่เทิดก็มาดูสถานการณ์ นะครับ คนเจ็บก็ไปที่อนามัยเรียบร้อยแล้ว นี่ก็รอประกัน นะครับก็ให้ประกันมาเคลม แรง ต้นดูนะครับ <laughs> เอาต้นดู อย่างนี้พี่บอยต้นดูเลยนะ ดูด้านข้างฝั่งนี้กันที่โดนนั่นนะ นี่ครับ คือหมดสิทธิ์เลยนะครับเนี่ย นะครับช่วงนี้ไปทั้งโซนเลยเพราะมุมต้นดูพอดี นี่ครับมุมต้นดูพอดีนะ FC คิดเอาว่า เสียงหม้อน้ำอะไรรั่วเลยนะครับนี่ หม้อน้ำเบรกไปหมด คิดเอาว่าถุงลมนิรภัยต้องทำงานอะแรงกระแทกข้างหน้า จุดเซ็นเซอร์ถุงลมพอดี นะครับถ้าไม่มีถุงลมนี่คนขับนี่จะหนักนะ
มุนอาญะ
เพราะว่าตรงที่ชนมันอยู่ตำแหน่งของคนขับพอดีเลยอ่ะดีนะที่ยังมีถุงลมนิรภัย ถ้าไม่มีถุงลมนิรภัยนี่แบบโอ้โห คิดเอาว่า เหล็กยึดหูคัสซียังขาดนะครับเนี่ย นี่นะครับ เห็นไหมเหล็กยึดหูคัสซียังขาดเลย นะครับ แรงมาก นะครับเป็นมุมหน้าข้างเดียวเป็นลบหลบนะครับหลบรถคันหนึ่งที่อยู่ที่วิ่งตามข้างหน้ามานะครับพอหลบปุ๊บก็ ยังจี้มาอีกนะครับก็มาเบรกเสียหลักเลย ก็เป็นอุบัติเหตุก็เห็นใจนะครับ แต่ดีว่ารถพี่เขามีประกันเดี๋ยวให้ประกันมาเคลม นะครับประกันเคลมแต่ก็อาจจะ นานหน่อยเสียเวลานะครับเพราะรถต้องทำมาหากิน นะถ้าเข้าไปเคลมนี่ก็คือนานเลยกว่าจะเสร็จ นะครับ นี่ครับต้นดูหักครึ่งนะครับเดี๋ยวผมพามาดู ต้นดู แบบไปเลยอ่ะ นี่ครับต้นดูนะครับนี่ ต้นดู ได้ยินแต่เสียงรถเสียบอยเปล่าเนาะมา
เสียงดังตึบเลยบ่ครับเนี่ยเสียงดังฮอดทุ่งนาบ่ครับเสียงสดเนี่ย
โอ้ ไม่ถึง
บ่ถึงเนาะ
ครับ
โอ้ พอดีขับรถผ่านมาบ่ครับก็เลยจอดนี่เนาะนี่จังได๋
ไม่ถึงนู่น ครับ พอดีมีได้ยินไอ้รถแฟดเขาไปส่งของเขาเลยบอกพี่ไปดูหน่อยเผื่อเป็น
รถแฟด โอ้เขาเล่า
คนรู้จักเกิดอุบัติเหตุหรือเปล่าลงข้างทางเมื่อกี้นี่เขาว่างั้น ครับก็เลยขับรถออกมา
ก็เลยขับรถมาดูเนาะ
ครับขับรถมาก็เห็นส่งเอา ผู้หญิงที่มากับพี่เขาสองท่านไปส่งที่อนามัย
โอ้ไปส่งอนามัยแล้วนี่นะ
ใช่ แล้วก็เลยประสานทางกู้ภัยกับทางเจ้าหน้าที่ แล้วก็พ่อผู้ใหญ่ก็มาถึงที่เกิดเหตุก็มาดู นะครับ วัดต้นดูนี่หลุดเลย
ว่ามาแห้งเติบเล่นบ่ต่ำกว่า70 80พุ่นแล้ว
ถ้า80มันแล้วมันมีรถเก๋งอยู่ข้างหน้า
80 เนาะ ฮะ โอ้มีรถเก๋งป่ะครับ
แม่เพิ่นเสียหลักรถเก๋งพอเบรกเพิ่นตามมาเห็นว่ารถเก๋งตามมาเพิ่นก็เบรกให้แซง
เพิ่นมาแต่ทางไหนเนี่ย
เพิ่นมาแต่
โอ้เพิ่นมาทางมาจากบ้านดง
คำเจริญแม่นเพิ่นสิไปห้วยน้ำเที่ยง
โอ้ไปบ้านหัวน้ำเพียง
ครับ
โอ้แสดงว่ารถเก๋งมาทางคุณเหมือนอีกเนาะ
รถเก๋งมาทางเดียวกันเนี่ยเพิ่นว่า
เอามาทางเดียวกันเอาก็คือสิรถ
แม่นเพิ่นเบรกจะให้แซงก็บ่แซง
โอ้สิแซงกับบ่แซง
บัดแซงเราก็ขึ้นหน้าเราก็เบรกเพิ่นก็เสียหลักหักหลบมาแล้ว
โอ้แสดงว่าบัดสิแซงบัดแซงไปน้ำกันบัดไปเบรกบัดนี่
เพิ่นไปเบรกคันนี้ก็เสียหลักแล้วคันนี้ก็ถ้าบ่หักหลบก็ตึ้มรถเก๋งแล้วเพิ่นก็เลยหักหลบให้
โอ้คันนี้ก็เลยเสียหลัก โอ้เพิ่นก็เลย
พอหักหลบไปเพิ่นก็เสียหลักเลยบัดนี้
บ่
ก็ลงมาจังซี่เลย
ดีโถ
นะครับ นี่แหละครับนะเพราะว่า ถ้ารถมิตซูคันนี้ไม่หักหลบนะคือรถเก๋งเนี่ยเต็มๆเลยท้าย นะครับ นะแกหักหลบให้เลยนะครับพอหักหลบแกก็เลยเสียหลักเลย นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับตอนนี้กำลังรอทางเจ้าหน้าที่มาลองทางกู้เขาเรียกประกันนะครับรอประกันมานะครับก็มีผู้ใหญ่เหมามาผู้ใหญ่เทิดมานะครับเจ้าหน้าที่ มานะครับมีหมวดมาดู นะครับ เดี๋ยวแล้วมันก็แจ้งทางชุดนั้นมาดูให้นะครับทางประกันมาเคลมให้เนาะ มาเคลมมาดูแลในส่วนต่างๆให้ ครับ ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดนะครับที่ เกิดอุบัติเหตุอยู่เห็นไหมครับ เกิดอุบัติเหตุล่าสุดเลยนะครับที่โคกหนองนาเราก็มาดูนะครับเผื่อเป็น FC หรือว่าเป็นคนที่เรารู้จัก นะครับมีอะไรก็จะช่วยเหลือได้อย่างเงี้ยนะครับนะ ขอบคุณท่านมากนะครับนะ ก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับสวัสดีครับ